คือแมทโดนลบเครื่องสำอางออกหมดเลย
ผมก็โดนลบเหมือนกัน
เพราะอะไร
แต่ว่าใส่มากเกินไปมันก็ดูปลอมไง
อ๋อ
ละครมันต้องเรียวนิดนึง มันต้องสมจริง
เออ
ตอนถ่ายไม่ได้คิดคิดแค่ว่าเออเราจะต้องทำแข่งกับต่างประเทศ เพราะว่าต่างประเทศเขาถ่ายแบบนี้
คือพี่ชาเป็นคนมีพลังงานสูงมาก ออร่าหรือ charisma ของเขาอะแรงมากอะฉากที่จะต้องเอิ่มตบตีแมทจะแบบไม่ค่อยแบบกล้าเล่นเพราะว่าพี่ชาเขาแรงเยอะอะแล้ว
ออร่า charisma
เขาใส่มา
ก็เล่นจริงยอมรับแบบจริงๆเลยแมทก็ยังเป็นนักแสดงที่ไม่เล่นจริงอยู่ดีส่วนตัวนะแมทเชื่อว่ามันเล่นหลอกได้อะไม่ค่อยชอบตบจริงหรือปาจริงหรืออะไรจริง
อ่า
กลายเป็นกระแสละครแนวใหม่ช่อง สาม ที่สร้างความน่าสนใจได้ไม่น้อย กับเรื่องราวร้อนแรงและภาพของละครที่ออกมาสมจริงในแนวภาพยนตร์ โดยผู้กำกับดังนุชชี่อนุชา นำทีมนักแสดงอย่างแมทภีรนีย์ ไมกี้ปณิธาน และดีแลนด์ไบรอัน มาพูดคุยเบื้องหลังการถ่ายทำ ที่ต่างก็ไม่ชินกับการเล่นละครที่เน้นสมจริงทุกด้าน แม้แต่การขายหน้าสด โดนสั่งลบเครื่องสำอางออก ให้โชว์หน้าจริงกันไปเลยแต่ความสมจริงอีกอย่างที่สาวแมทบอกว่าเล่นยากที่สุดก็คือการเล่นกับมาช่าวัฒนพานิชที่รู้สึกได้ว่านางเอกรุ่นพี่คนนี้มีพละกำลังและออร่าแรงมาก พอเล่นฉากตบตีที่เธอไม่กล้าเล่น แต่พี่ช่าเล่นจริง ตบจริง เจ็บจริง แรกๆเธอว่าไม่เข้าใจ เพราะแสดงหลอกๆก็ได้ แต่ถึงตอนนี้จะเข้าใจหรือยังนั้น ตามไปฟังเขาคุยกันดีกว่าค่ะ
ดีค่ะ สนุกดีค่ะ เกรงตั้งแต่รู้ว่าจะกลับมาเล่นละครแล้วค่ะ
<laughs> มันยังไงอารมณ์
เกรงรอง้างอย่างนี้เลยก็เหมือนที่เคยสัมภาษณ์พี่ๆไปบ้างแล้วว่าแบบว่าก็ไม่ไม่ได้กลับมาอยู่ในกองละครนานอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็จะแบบเกรงว่าเอ้ยเขาทำงานกันเป็นยังไงแล้วกองละครเป็นยังไงแล้วตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งกลับมาก็ช็อกช็อกน้ำ ตัวบุคคลนี่คือไม่มีปัญหาเลยค่ะ ก็พี่นุชี่ก็น่ารักช่วยช่วยเยอะมาก เพราะว่าแมทก็ต้องเคาะสนิมแรงอยู่เหมือนกัน แล้วก็เรามีการเวิร์กช็อปกันเยอะๆอยู่ค่ะ
แล้วถ้าสไตล์ของพี่นุชชี่ก็คือใหม่สำหรับ
ใหม่มากเพราะว่าเอออย่างที่พี่ๆเห็นนะคะว่าละครออกไปมันก็เหมือนเห็นง่ายๆชัดเลยอย่างหนึ่งก็คือ
มุมกล้อง
มุมกล้องและความใกล้ของหน้านักแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีกังวลกันที่กับ
มันต้องอย่างเงี้ย
กังวล
มันต้อง
close up อ่ะ
มากค่ะ
close up
close up แล้วมันเป็น เอช ดี ชัด
ฉีดผิวหน้ารัวๆค่ะ
มีความคาดหวังด้วย คาดหวังว่าพี่นุชชี่จะใส่ฟิลเตอร์ให้
อ๋อ หรอ
ใช่
ไม่มีเลย ตอนแรกสัญญาไว้แล้วนะพี่นุชชี่ว่าจะใส่ฟิล
ใส่แล้ว
โอ้ แรงมากแม่แรงมาก
ใส่แล้วเหรอ
แต่ว่าใส่มากเกินไปมันก็ดูปลอมไง
อ๋อ
ละครมันต้องเรียวนิดนึง มันต้องสมจริง
เออ
แต่ว่าเออเข้าใจว่าผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ชินเนาะคือจริงๆเราค่อนข้างให้อิสระกับนักแสดงนะคะคือพอเราอ่านบทด้วยกันหรือมีการเวิร์กช็อปเนี่ยคือเขาก็จะเข้าไปเป็นตัวละครไงพอเขาไปเป็นตัวละครแล้วเนี่ยเขาจะเข้าใจบทบาทเขาได้ดีกว่าเราในบางทีนะเราก็ต้องฟังเขาอย่างเช่นแมทหรือว่าพี่มาช่าเนี่ยมีประสบการณ์การใช้ชีวิตเยอะมากเพราะฉะนั้นเขาก็จะเออถ้าเกิดพี่เจอสถานที่เจอสถานการณ์แบบนี้พี่ไม่ทำแบบนี้นะอะไรเงี้ยเราก็ต้องฟังเขาเอามาปรับแล้วคำพูดนี่เราให้ปรับให้ให้เข้าปากได้เลยนะฮะแล้วก็รวมทั้งการถ่ายทำด้วยมันไม่เหมือนละครแบบแบบเดิมเนาะที่ว่าอ่ะมันจะต้อง blocking นิดนึงอันนี้เราค่อนข้างจะเอากล้องตามนักแสดงถ่ายเหมือนหนังอะค่ะ
ที่ถือที่ติดกับเอ
เขาจะเดินไปไหนเขาจะ movement ยังไงเนี่ยมันไม่ fix มันก็เลยจะดูสมจริง
ทำงานของเราเป็นเป็นสไตล์แบบนี้
เป็นสไตล์นี้
ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เหมือนที่น้องๆเคยนี่มา
จริงๆลืมลืม brief เรื่องนี้
จริงๆเราไม่ได้บีบใช
อ้าว
ทำทำให้ทุกคนช็อก
่
อ๋อ
ไม่ได้บีบ
เพราะว่าปกติเขาถ่ายกันแบบอ่ะสอง take สาม take อะไรอ่ะมันได้แล้วไงอันนี้แบบว่าห้า
อ่าใช่ค่ะ
take เพราะว่าหมายถึงเพราะว่ากล้องมันถ่ายได้ทีละกล้องอะค่ะ
เกินแม่ไม่ใช่เกินไม่ห้าเกินห้า
เออมันถ่ายได้ทีละกล้องซะเป็นส่วนใหญ่มันก็เลยก็เลยต้องเล่นหลายรอบ
เกินไปเกินไปไกลเลย
ค่ะ
ถ่ายถ่ายนักแสดงท่านหนึ่งแต่อีกอีกสักสี่คนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในกล้องหรอกแต่ว่าก็ต้องช่วยส่งอารมณ์ด้วยเออเพราะฉะนั้นงานมันจะหนักขึ้นเขาก็ช็อกกันไปอยู่แต่ก็ทุกคนก็เข้าใจค่อยๆปรับตัว
อืม อืม
ต้องขอบคุณด้วยค่ะแล้วก็อาจจะต้องขอขออภัยที่ไม่ได้
โอ้ โหยกมือไหว้พร้อมกัน
ไม่ได้ไม่ได้ brief ตั้งแต่แรกเออนะคะตั้งแต่ตอนที่ cast ก็เห็นแล้วแหละว่าเออแต่ละคนมีจุดเด่นยังไง เราก็จะพยายามเอาจุดเด่นนั้นมาอยู่ในละคร แต่ก็จะมีจุดด้อยด้วยเราก็ต้องพยายามกลบเหมือนกันอย่างเช่นว่าอย่างของไมกี้เนี่ยเขาต้องเขามีความน่ารักของเขาอยู่แล้วมีความสามารถเยอะร้องเพลงก็เพราะเราก็เลยได้เห็นฉากพวกนี้อยู่ในอยู่ในละครเพียงแต่ว่าเขาก็มีจุดอ่อนอยู่ที่ว่าหน้าเขาหวานนะแล้วเขาดู soft ๆเราต้องเพิ่มบุคลิกที่มันดูแข็งกร้าวเพราะว่าเขาต้องสู้กับแม่เขาคือพี่มาช่าด้วยสู้กับแมทด้วยอย่างเงี้ยเราก็ต้องเติมให้เขาเข้มแข็งขึ้นหรืออย่างแมทเนี่ยเขาเป็นคนที่เออเราชอบการแสดงเขานะคือเวลาเวลาถ่ายใกล้ๆเนี่ยมันเห็นการแสดงออกบนในสีหน้าที่ที่ดีมากมันเหมือนเราน่าจะไปเล่นหนังอ่ะเราเป็นผู้กำกับหนังมาเราจะรู้ว่าอันนี้เป็นการแสดงการแสดงออกแบบหนังอืมเพียงแต่ว่าเราต้องการความโฉงฉางเพราะว่าเออเขาต้องเล่นเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่แบบต้องมีพลังเยอะเออต้องจัดฝีปากจัดจ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องพูดเร็วอันนี้ก็ต้องไปเวิร์กช็อปการพูดเร็วอืมเวิร์กช็อปการแบบใช้ร่างกายให้มันดูยั่วยั่วยวนอะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้องเติมเข้าไปอย่างดีแล้วนี่ใหม่มากเราก็ต้องเขาก็คือให้เขาเราเอาธรรมชาติเข้ามาเลยเพราะว่าเขาเป็นนักกีฬาด้วยและในในบทก็ต้องเล่นเป็นนักกีฬาเอ่อฟุตบอลฟุตบอลเยาวชนด้วยก็เอามีข้อดีตรงนั้นอยู่แล้วเพียงแต่เราเติมการแสดงที่จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกกับพอลเลอร์หรือว่าเจนนี่ปานันเนี่ยเข้าไป
อ่า อ่าแล้วพี่ชาครับ
พี่ชาเนี่ยเราต้องฟังเขาเยอะๆเพราะว่าเขามีประสบการณ์ด้านการแสดงมากเขาเขาจะออกแบบการแสดงของเขาเลยแล้วก็เราต้องดูว่าเออที่เราเขียนบทมาเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะเราต้องคิดไว้อย่างนี้เพราะว่าพี่ชาเนี่ยเขาผ่านมาทุกทุกแบบ
อืม
อืมเขาเคยอันนั้นเคยอันนี้อย่างเงี้ยเขาก็จะเสนอมาเราก็ต้องพร้อมที่จะปรับ
อืม
อืมแล้วก็อาจจะต้องบางบางอย่างมันก็จะต้องพบกันตรงกลางเออพี่ชาเขาก็มี charisma เออมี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 พลังอะค่ะเราก็ต้องส่งเสริมพลังตัวนั้นเข้า
อ่า
ขึ้นมา
อืมจริงๆพี่นุชกังวลไหมครับด้วยความที่มันเป็นเหมือน crop มาเป็นกลัวคนดูทีวีเขาจะไม่ get ไหมหรือว่า
ก็จริงๆตอนถ่ายไม่ได้คิดคิดแค่ว่าเออเราจะต้องทำแข่งกับต่างประเทศเพราะว่าต่างประเทศเขาถ่ายแบบนี้
อ๋อ
เออมันถึงได้การแสดงที่มันดูสมจริงมันได้บทพูดที่ดูสมจริงเออแล้วก็ด้วยได้ภาพที่มันดูแบบว่าดูทันสมัยเราก็เลยคิดอย่างนั้นแต่ว่าพอออกมาแล้วเออก็เออก็ก็แปลกใจกับ
อืม
feedback ตรงนี้แต่ว่าก็รับฟังนะคะแล้วก็เราคิดว่าเออบางทีการ on ผ่านทีวีเนี้ยบางทีทีวีมันเท่าแต่ละแต่ละเครื่องมัน crop ไม่เท่ากัน
อ่ะ
บางทีที่เราวางไว้ว่ามันใกล้พอดีแล้วก็ดัน
สี่สามห้าสองอย่างงี้อ่าจอ
crop เข้าไปอีกก็เลยดูใกล้เข้าไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็อาจจะต้องระวังตรงนี้เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นละครเรื่องแรกของนุชชี่ด้วยมันก็อาจจะมีข้อที่ไม่สมบูรณ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ อ่า อ่า
ก็แมทแมทกังวล
กังวลอ่ะแมทว่าไง
ยังไงบ้าง
แมทแมทคุยกับพี่เจนนี่ตลอดเลยว่าแบบว่าเฮ้ยมันจะมีคนดูเหรอวะอะไรเงี้ยเพราะว่ามัน มันใกล้มากอะค่ะมันไม่เห็นแบบเหมือนเวลาเขาดูละครทั่วไปเขาจะดูแบบทำอะไรยังไงอะไรเงี้ย
องค์ประกอบ
เออแต่ว่าอันนี้มันแบบมันเท่านี้ตลอดเลยอะเท่านี้แบบตลอดจริงๆก็เลยแบบเอ๊ะกังวลว่าแบบคนจะคนจะทนดูได้ไหมกับหน้าเราทั้งฉากหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็ไม่ทั้งฉากขนาดนั้นมันก็มี set up เปิดเรื่องก็เห็นฉาก
มันก็มีอยู่แม่
แต่ว่ามันก็กล้องมันก็ต้องตามตัวละครตามหลักการถ่ายซีรีส์เออแล้
ใช่ จริง จริงค่ะคุณแม่
อ่ะแล้วจริงๆมันมีผลต่อการ
วก็
makeup แต่งหน้าไหมเพราะ
ไม่ได้แต่งค่ะ
เรื่องแต่งหน้าน้อยมากครับเรื่องนี้แทบไม่แต่งเลย
เอาไม่
ไมไมกี้รู้ไหม
ความในใจกันแล้วว่า
ไมกี้กับพี่นุชี่รู้ไหมว่าฉากแรกที่แมทเข้าฉากอ่ะคือแมทโดนลบเครื่องสำอางออกหมดเลย
ผมก็โดนลบเหมือนกัน
เพราะอะไร เพราะอะไร
จำได้ไหมฉากไหน
ไม่คือกล้องกล้องเดี๋ยวนี้มันชาร์จมันถ่ายมาแล้วเธอมาดูมันแต่งหน้าอยู่อย่างเงี้ยมันสมจริงไหมล่ะเออ
แมทจำได้ ใช่ ใช่ใช่คือแมทน่ะเป็นเป็นนักแสดงที่ไม่ห่วงหน้าสดคือคือแมทได้หมดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่งงเฉยๆว่าแบบ หมายถึงว่าคนดูอ่ะมันจะไม่รู้สึกจืดชืดเกินใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อปกติก็ติดภาพมา
เออจริงๆแมทแมทน่ะไม่ไม่ติดไม่ติดเรื่องการไม่แต่งหน้าแต่ว่าคือไม่เคยเกิดมาไม่แต่งหน้าออกละครแล้วใกล้ขนาดนั้น
อันนี้เบอร์ไหนลบเบอร์ไหน
ไม่มีเลยค่ะแล้วฉากแรกคือเป็นฉากนอนนะคะ
ไม่มีเลย โอ้โห
กับพี่เลิศอยู่ที่บ้านของตัวเอง
ก็คือนอนจริงๆก็คือตื่นมาเหมือนนอนตื่นนอนเลย
หน้าแมทจืดมากอ่ะ
ก็จะไม่ใช่ว่าแบบคือการลบหน้าในการถ่ายละครเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แพงนะคะเพราะว่ามันต้องลบแล้วต้องแต่งใหม่ไงมันเสีย
แต่ง อ่า
อ่า
เวลาบางทีผู้ชมมันจะสงสัยว่าทำไมตื่นนอนมานางเอกยังแบบแต่งหน้าอยู่
นั้นเรื่องอื่น
มันบางทีมันต้องยอมไง
แต่แต่เรื่องเนี้ยไม่แต่งจริงๆสำหรับแมทนะซึ่งแมทน่ะโอเคไงแมทเป็นนักแสดงที่โอเคที่จะลบหน้าออกหมดเลยได้อะไรเงี้ยแมทก็เลยโอเคด้วยแล้วแมทก็แบบดีไม่ต้องลบหน้าเยอะ
แต่แม้กลัวคนดูไม่เข้าใจ
ใช่แมทกลัวคนดูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมปากก็ไม่มีสีเพราะเราเป็นตัวขาวอยู่แล้วอะไรเงี้ยปากก็ซีดอะไรเงี้ยค่ะตาก็แบบไม่มีขนตาไม่มีอะไรเลย
เออ เออ
ผมว่าผมชอบนะครับแบบว่า มันเหมือนผมเองอะผมเป็นคนที่ชอบดูหนังแล้วเวลาเราดูหนังเมื่อก่อนเวลาเราดูละครเราก็รู้สึกแล้วเหมือนที่พี่นุชชี่พูดเลยว่าแบบเฮ้ยทำไมคนนี้ตื่นมายังแบบแต่งหน้าให้ผมเป๊ะผมสวย
เออตีกระบังลม
แต่งหน้า
อยู่เลย
ผ่าแดงเหรอ
นอนแต่งหน้านอน
ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับผมคือโฟกัสอะมันไม่ใช่แค่แบบภาพสวยองค์ประกอบสวยอะไรแล้วมันมีแต่ว่าเหมือนแบบเราโฟกัสความ real ความธรรมชาติของมนุษย์จริงๆแล้วมันแบบผมว่ามันมันเหมาะสมกับเรื่องนี้อ่ะเมื่อกี้ยังคุยกับดีแลนอยู่เลยว่าแบบดีแลนแต่งหน้าสองนาทีอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เร็วเร็วมากเลยอะและครั้งแรกผมก็โดนกลับไปลบเหมือนกัน
โอ้โห
ซึ่งตอนแรกทำผมทำผมเสร็จแล้วแล้วก็มากลับมา
เยอะไปเหรอ
กลับมายีใหม่เอา
ไม่ทำผมด้วย ใช่ครับ
เออ
เป็นเรื่องที่แบบผมกลับบ้านไปปกติเวลาถ่ายละครกลับไปลบหน้ามันต้องใช้เวลากว่าจะได้นอนใช่ไหมครับเรื่องนี้กลับไปแบบเช็ดหน้าเฮ้ย ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่ไม่มีอะไรติดออกมาแล้วคือแต่งหน้ามาตั้งแต่เช้าแล้วก็ไม่ได้แต่งอีกเลยกลับไปคือเครื่องสำอางมันละลายออกไปผ่านเหงื่อหมดแล้วครับ
อ่า อ่า อ่า
พอรู้อย่างนี้เขาก็รีบไปบำรุงผิวหน้ากันมา <laughs> แบบพอรู้แล้วว่าอุ๊ยถ่ายแล้วกล้องมันใกล้อย่างนี้เลยใช่ไหมโอเคฉันสู้อะไรอย่างเงี้ยฉันไปแบบทำ
เออ
โบท็อกรัวๆเหรอ
หน้ามาสุดฤทธิ์เอออย่างนั้น
เออ
แมททำยังไงคะ เพราะว่าจะต้องหน้าสด
หน้าสด
ทำไม่ทันแล้วค่ะ
อืม
ทำไม่ทันแล้ว
เขาต้องถ่ายแล้ว
ไม่แต่ว่าถ่ายไปก็สวยขึ้นเรื่อยๆ
ทำไม่ทัน
เออ
เออแล้วก็
บทบาทบ้างแต่ละคนแบบมีหนักใจไหมกับ
ตอนแรกอะค่ะก่อนที่จะมาเข้าฉากแมทนะไม่ไม่กังวลเกี่ยวกับการเป็นแม่ค้าที่จะไลฟ์ขายของแต่ว่าพอมาเล่นจริงๆอะยากเพราะว่าบทยาวมากค่ะแล้วก็วิธีการถ่ายทำอย่างที่บอกคือมันต้องมันต้องเล่นหลายทีที่หนักสุดๆน่าจะเป็นเรื่องความต้องมี character เออเซ็กซี่อะไรเงี้ยหรือเย้ายวนอะไรเงี้ย ก็ก็จะแบบไม่ค่อยมั่นใจแม่แม่ดูไปแม่บอกโอ้แมทแม่ดูเรื่องนี้แม่จะเป็นลม
กับภาพนี้ ใช่วายตลอดเวลา
ไม่ คือเวลาเวลาเรา brief เขาเราต้องคุยไงว่าเขาทำได้แค่ไหน
อ่า
ช่วยดีไซน์ให้ว่าอย่างเงี้ยจะดูเซ็กซี่เออ
เซ็กซี่แบบต่ำๆด้วยนะหมายถึงว่าไหนหมายถึงว่าพากามาลินเขาเป็นคนอย่างนั้นน่ะ
เออเออ ใช่
อ่าก็ได้กล้าเสีย
อืม
อืม
อย่างพี่ดอมก็ช่วยด้วยช่วยดีไซน์ด้วย
พี่ดอมช่วยเยอะมากคือฉากนั้นน่ะที่เอาเท้าเขี่ย
อืม
อ่าอ่า
อกพี่ดอมพี่ดอมเป็นคนบอกเราเองเนาะว่าแบบแมททำอย่างเงี้ยแมทจะเอาเท้าเขี่ยเลยก็ได้นะพี่นุชชี่ก็บอกเออเธอทำเลยแบบมันต่ำดีอะไรอย่าง
อืม
โอ้โห
เงี้ย ก็คือทุกคนน่ะเขาให้กำลังใจแมทคือแมทจะเป็นแบบโอ๊ยตายห่าแล้วทำไงดีแบบ
เออ กลัวกลัวว่า
แบบเล่น คืออยากเล่นก็อยากเล่นแต่เราก็
จะมากไปไหม
เออเราก็ไม่ไหวด้วยเพราะว่าภาพมันแบบดูเยอะไปแบบเออแรงแบบไม่ไหวอะไรเงี้ยเขินพี่โอ้มันเขินจนจะตายอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือทุกคนเขาให้กำลังใจแล้วขณะพี่นุชชี่เขาจะมีเหตุผลให้นักแสดงหมดเขาไม่เคยมาให้ทำแบบแบบว่าอยากจะทำฉันอยากจะแหกขาเงี้ยไม่ใช่
ดูแรง มันเขาเขินมากระทั่ง
เขามีเรื่องให้เราเข้าใจทุกอย่างว่าเราทำเพราะอะไร
ยากที่สุดสามคนไมกี้พี่ชาพี่ดอมใคร
พี่ชา
ยังไงทำไมพี่ชา
คือพี่ชาเป็นคนมีสำหรับแมทนะมีพลังงานสูงมาก
อ่า
คือเขามีทั้งพละกำลัง แล้วก็อย่างที่บอกแบบ ออร่าหรือ charisma ของเขาอะแรงมากอะเวลาจะพูดทั้งเวลาจะออกแรงอะไรอย่างเงี้ย
ออร่าคาริสมา
ฉากที่จะโดยเฉพาะฉากที่จะต้องเอ่มตบตีแล้วกัน แมทจะแบบไม่ค่อยแบบกล้าเล่นเพราะว่าพี่ชาเขาแรงเยอะอะ
อ่า
อืมแรงเยอะแล้วก็เล่นจริง
คือคือเขาใส่มาเขาใส่มาสุด
ใช่เขาเล่นจริงด้วย ก็ต้องแบบเออยอมยอมยอมรับแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อ้าวแล้วแมทต้องพูดตัวเองไงในเมื่อพี่ชามาเต็ม
พี่ชามาเต็มครับ
ของแมทมันช่วยด้วยเรื่องแบบ dialogue แล้วก็แวดแวดในความเป็นแม่ค้าอยู่แล้วอะค่ะ มันก็เลยแบบ
ด้วย character
ใช่ มันก็เลยช่วยช่วยแบบ up ตัวเองได้นิดนึง แต่ว่าแมทก็ยังเป็นนักแสดงที่ไม่เล่นจริงอยู่ดี แมทเชื่อว่า คือส่วนตัวนะแมทเชื่อว่ามันเล่นหลอกได้อะอืมแมทแมทจะไม่แบบไม่ตบไม่ค่อยชอบตบจริงหรือปาจริงหรืออะไรจริงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่พี่ชาเขาก็กังวลนะครับเขาบอกว่ากลัวจะทำเจ็บแต่ว่าเขาว่าเขาเขาก็เอางานด้วยไง
ใช่
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เล่นจริงมากนะเราถ้าเราดูเราก็บอกว่าพี่ก็จับอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าบางทีมันอาจจะ มีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าพาเป็นระหว่างพี่แมทแมทกับพี่ชาไมกี้เก่งใครสองคนนี้ถ้าไม่คิดพี่
อืม
โอ้โหเก่งทั้งคู่เลยครับ
กี้อยู่อะ
เก่งทั้งคู่
แบบไหนอ่ะ
ต้องต้องเอะต้องศึกษายังไงอ่ะพี่แมท
เลยครับ
เออ
ก่อน
ไม่เก่ง
พี่ โอ้โหพี่
สู้มือสู้มือ
เหรอ
ไม่ผมก็เต็มที่ไงเวลาผม acting แต่เอาจริงๆผมเก่งมาก
เออ
พี่ไม่รู้หรอกว่าผมต้องพยายามซ้อมบท ผมพยายามท่องบทให้แม่นเพราะผม
ความในใจอย่างเงี้ย
เออ
กลัวแบบ เอาจริงๆผมกลัวทุกคนแบบเสียเวลา เพราะว่าทั้งพี่ชาติทั้งพี่แมท
อ๋อ เออ
ผมเชื่อว่าทุกคนเวลาทุกคนมีค่าไงผมก็แบบท่องบทมาคือเอาจริงๆผมแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่อ่ะเพื่อให้ไม่ไปแบบไม่ไม่อยากเป็นภาระของใครหลาย
เออ
ๆ คนทั้งแบบพี่แมททั้งพี่ชาติไง
แล้วเรา แล้วเราเจอเขางานไหน
กลัวโดนพี่แมทกับพี่ชาด่าไม่เป็นไร
มีไหมมันมี
<laughs>
moment นั้นไหม
ไม่มีไม่มีแต่ไม่มีอ่ะไม่
ยังบัวปิ่มน้ำว่าอ้างอิงมาจากเรื่องนั้นมัน
คือเราเราหยิบพล็อตมานะคะคือเราคิดว่าพล็อตที่มันมีความคลาสสิกอย่างเช่นแม่ผัวลูกสะใภ้เมียหลวงเมียน้อยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เอออยู่ในสังคมไทยอยู่แล้วละครจะมีคุณค่าไม่มีคุณค่าอาจจะไม่ได้อยู่ที่พล็อตตรงนั้นแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราแสดงให้เห็นถึงปัญหาในสังคมหรือว่าแสดงให้คนเข้าใจในชีวิตมนุษย์ได้มากแค่ไหนนะคะและอีกเรื่องหนึ่งที่เรานำมาก็คือเรื่องแนวคิดแบบเฟมินิสต์สตรีนิยมคือการเป็นละครแซ่บๆแต่ว่าเราก็จะเห็นผู้หญิงที่เก่งทั้งสองคนนี่คือแรงบันดาลใจที่หยิบออกมาจากเรื่องบัวปิ่มน้ำค่ะ
ที่ฝากละครเรื่องนี้มันแรงเกินคาดกระแสดีเกินไป
ความสนุก เพิ่งมา อี พี สี่
กระแสดีเกินไป
เกินเกิน
จริงๆ
แล้วเหรอคะ
เกินต้าน
มันมัน
ดีเกิน
เกิน
มันดู
ไป
ต้านเกินต้าน
แบบว่าทุกอย่างมันใหม่หมดแต่ว่าคนดูเปิดใจรับโดยที่สุดบาง
ใช่
อ๋ออ๋อ
คนก็จะมีติตั้งแต่ อี พี แรกแต่
อ๋อ
เฮ้ย
ที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมัน
ใช่ใช่
ดีใจนะ
เหมาะสมอย่างเงี้ย
ดีดีใจที่คนแบบว่ายังเปิดใจตอนแรกคือโหนักทั้งนักแสดงทั้งทีมงานทุกคนคือแบบคิดอย่างที่พี่แมทพูดเลยว่าเฮ้ยจะมีคนแบบดูจะมีคนตามเชียร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ากระแสตอบรับดีมากๆขอบคุณทุกๆคนเลยครับผมที่ที่คอยติดตามชมละครกัน แบบดีใจมากๆครับที่ที่มีคน feedback มาตลอดทั้งเรื่องการแสดงทั้งเรื่อง acting ทั้งเรื่องบทละครทั้งเรื่องอะไร แล้วก็เชื่อว่าทีมงานหวานรักต้องห้ามทุกคนก็ดีใจเหมือนกันที่แบบคนชอบละครแล้วก็ดูละครแล้วแบบคอย คอยแบบ ส่งความคิดเห็นให้ฟังตลอดอะไรเงี้ยผมก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ รอดู
ที่เหลืออยู่
ใช่ครับ
ยี่สิบเอ็ดตอน
มี ยี่สิบเอ็ด ตอนครับผม
เขาดาวกันไปด้วยกันเลยอ่ะ
เขาดาวไปด้วยกันเลยครับผมกับละครหวานรักต้องห้ามฝากด้วยครับผม
เออ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ